สวัสดีครับ Carver นะครับ Audio Interface ราคาย่อมเยาสินค้าเข้ามาใหม่แล้วนะครับผม พิเศษนะครับ นอกจากที่ข้างในจะมีแจก Cubase LE นอกจากนี้ยังมี นอกจาก Cubase LE ที่มีแถมมาข้างในนะครับผมพิเศษนะครับ ยังมีปลั๊กอินจาก Kuassa นะครับผมแถมเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ ข้างในกล่องเนี่ยจะมีมาให้เลยสามารถเอาไป register ได้เลย เดี๋ยววิธีโหลดวิธีลงเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เสียงเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปติดตามกัน ก็ setup ของเราวันนี้นะครับผมเราจะเสียบเจ้าตัวกีตาร์รุ่น N500 จากทาง Hex นะครับผมเข้าไปที่ interface รุ่น Saturn 1 นะครับจากทาง Carver แล้วก็ใช้ตัวโปรแกรม Logic Pro นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังกันว่าเอฟเฟกแล้วก็หัวแอมที่เจ้าตัว Kuassa มีให้มาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันครับนะครับ ก็หลังจากที่ได้ตัว Carver ไปแล้วนะครับ ก็ติดตั้งโปรแกรม DAW ของท่านนะครับ ว่าจะใช้โปรแกรมอะไรก็แล้วแต่เลือก แล้วก็มาถึงตัว plugin Kuassa นะครับ ข้างในก็จะมีใบอย่างนี้มาให้ ด้านหลังก็จะเป็น CD key แล้วก็วิธีการดาวน์โหลดติดตั้งนะครับผม เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งกัน นะครับ ขั้นแรก เราเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เปิดไปที่เว็บไซต์ kuassa.com นะครับผม แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เลื่อนหา เจ้าตัวปลั๊กอินที่ชื่อว่า Amplifikation 360 นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ Amplifikation 360 แล้วก็เลือกว่าจะโหลดเป็นของ Windows หรือของ Mac นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Mac นะครับ ก็กดโหลดมา อันนี้ผมโหลดไว้แล้ว ก็ระหว่างที่ท่านดาวน์โหลดนะครับ ไประหว่างรอก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปที่ Member Area นะครับผม ทำการ สร้าง Account อะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอสร้าง Account เสร็จนะครับผม ดูที่คำว่า Register New Product นะครับ กดเข้ามา อันนี้ เขาจะให้ใส่ Serial Code นะครับ ก็คือโค้ดที่อยู่ในใบนี้นะครับผม ด้านหลังจะมีโค้ดบอกอยู่ปุ๊บๆนี่ จริงๆก็โค้ดนี้ก็ผมใช้ไปแล้ว ท่านได้ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็กรอกพอกรอกโค้ดเสร็จถูกต้องอะไรเรียบร้อย กด close ปิดมา พอปิดปุ๊บ มันจะขึ้นด้านล่างนี้นะครับ ว่า Kuassa Amplifikation 360 LE นะครับผม แล้วก็จะบอกวันที่ register ไป แล้วก็กดดาวน์โหลด ตัว license file นะครับผม กดโหลดมา เท่ากับว่าเราต้องโหลด 2 ตัวก็คือตัวโปรแกรม กับตัว license <coughs> 2 อันนะครับ อันนี้คือโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เรามาดูวิธีการ register ตัว Product นะครับ ตัวโปรแกรม Plugin เรา ก็ขั้นแรกเปิด DAW ขึ้นมาครับ DAW นี่คือโปรแกรม DAW นะครับผม เปิดขึ้นมาแล้วก็ จะเปิด ผ่านตัว Standalone ก็ได้หรือว่าจะเปิด plugin ผ่านตัวโปรแกรม DAW ก็ได้นะครับ ก็คืออันนี้ผมใช้ Logic Pro เดี๋ยวผมจะ ทำการเปิด plugin ขึ้นมา ตรงนี้ โอเค ก็จะขึ้นเป็นหน้า plugin ตัวนี้นะครับ แล้วก็วิธีการ Register ก็คือกดไปที่คำว่าไฟล์ นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือก คำว่า Register Product นะครับ รองสุดท้ายอันนี้ แล้วก็ค้นหาไฟล์ตัว license ที่เราโหลดมาอีกอันหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ กดคลิกไปที่ไฟล์แล้วก็ Import นี่ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยนะครับว่าเขามีเอฟเฟกต์มี ตัว cab sim อะไรให้บ้างนะครับ ก็โอเค เรียบร้อยเท่านี้ก็ เสร็จสมบูรณ์สามารถใช้งานได้แล้ว แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมี preset มาให้นะครับผมทำมาให้ท่านได้ลองใช้กัน หรือว่าจะปรับนู่นปรับนี่ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเสียงแต่ละ preset เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวลอง test ให้ฟังคร่าวๆครับ เล่นไปเลย แล้วก็ท่านไหนนะครับผมที่ซื้อไปก่อนหน้านี้นะครับผมอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับสำหรับร้าน Rockplanet นะครับก็ inbox เข้ามานะครับผมถ่ายรูปตัวใบเสร็จที่ซื้อกับร้านเรานะครับแล้วเราจะส่งตัว key code ไปให้ ส่วนท่านไหนนะครับที่ซื้อผ่าน Shopee ของ Tone Garage นะครับผมสามารถที่จะทักแชทเข้าไปในตัว Tone Garage ได้เลยนะครับผมตามเลขคำสั่งซื้อนะครับก็สำหรับราคานะครับผมเจ้าตัว Saturn 1 นะครับอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับผมส่วนตัว Saturn II ก็อยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมทั้งออนไลน์หน้าร้านหรือว่าที่ Shopee Tone Garage นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เจอกัน